นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อุกาสะอามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสวิชาจราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาสถานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัตมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ ตอนนี้ขอเรียนเชิญนะครับพันตำรวจเอกวิชัยนะครับ สันติธรรมนะครับท่านนะผู้กำกับการนะครับสภ นะครับสพพนะครับสมุทร สมุทรปราการจุดเทียนนะครับ ธูปนะครับ ครับต่อจากนี้ก็จะได้อาราธนาธรรมต่อไปนะครับ พระมาจโรกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวลังอายาจทะสันติเอ ทะสัตตาปรทัคคชาติกาเทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัม พุทธัสสะ ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระ หะโต สัมมา สัมพุท ธัส สะ พุทธังเตวรา วันนา งเพติ อิงทางสัทธามกะปิลวัตถุอุป นิสา ยา นิโครธาราเมง วิหารันโตปก ครวัตสัง ราภา กะ เท สี
เจริญพร วสุนทรพรสจากมา ทุรสนี่จะขอเรียบเรียงขอฝากแต่เพี ยงคำอวยพรขอให้คุณโยมทุกทุกท่านจงมารับเอาพรจากพระเสียก่อนเป็นพร รำพัน
ขอให้ มีเงินมีทองมากองเต็มท่า มีเงินตราจนนับได้เป็นตันตาลของโยมมีโชคไปถึงโลกพระจันทร์ให้มีเรือกำปั่นนี่วิ่ง ไปทายเป
ให้รวยแหวนเพชรสักเจ็ด กะรัตให้มีสมบัติ จนท่วมบำเบ หรือจากหากินก็กันในถิ่น ทะเล ให้มีเรือทั้งเกเรือเมเรือยนต์
หรือจะ หากิน ในหรือจะหากินในทางทำไร ทำนาให้ได้ข้าวปลา ไว้เหลือขายรวยบ่าวค่า ช้างม้าวัวควายของให้เป็นเจ้านายขึ้นชื่อลือชา
อายุ ยืนยง คงได้ ร้อย อย่ารู้ถอยเสียจนแก่เฒ่า วันนาผ่องผุดประดุจแสงดาวสุขะจงเคล้า อย่า รำเค็ญ
กุศล วันนี้คุณโยมมากระทำขอจงได้ติดตามให้ทันตาเห็น ให้โยมจงปลอดจงรอดความลำเค็ญทั้งความทุกข์ยากเห็น อย่าเบียดเบีย
ทุกข์อย่าได้ใคร
น
อย่าคล้องความทุกข์เศร้าหมองจงปลด เรื่องเสียนความทุกข์ใหญ่น้อยสักร้อยเล่มเกวียนขอจงหมุนเวียน ให้ผ่านเลยไป ด้วยอิทธิตังเอ่ยเนย กิ๊ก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 นี่ด้วยอิทธิตังโอลาโอปัต ที่ตัง ให้โยมสมดังก็ดังที่ปรารถนา สิ้นทุกข์สุขได้ห่างไกลโรคาเง
เมื่อสิ้นชีวา ขอให้ไปอยู่บนเมือง วิมาน
กราบ ถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิธานกิติวัฒน์อธิบดีใหญ่สงฆ์แห่งวัดใหม่ แห่งนี้ด้วยความเคารพและด้วยความนับถือเป็นอย่างยิ่ง ตลอดไปจนถึงพระเถระทุกรูปทุกองค์ที่ประจำพำนักอยู่ณอาวาสวัดใหม่แห่งนี้ ด้วยความเคารพและด้วยความนับถือเป็นอย่างยิ่ง กราบขอโอกาสพระเดชพระคุณท่านน้อมนำเอาสัตถุธรรมะ คำสั่งแล้วก็คำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า มาชี้จำแนกแจกจ่ายจำหน่ายธรรมะให้เป็นทานแก่สัตบุรุษพุทธบริษัททั้งหลายผู้ใคร่ในการฟังธรรม ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความสมบูรณ์ปูนผลขอให้บังเกิดมี แด่คณะท่านเจ้าภาพ พ่อคุณแม่ขาพ่อมหาจำเริญพ่อใจบุญแม่ใจกุศลทุกคนทุกท่าน เจ้าภาพเจ้าทานเจ้าขันเจ้ากันที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็มี ต่างบ้านต่างตำบลต่างอำเภอ บ้านเหนือบ้านใต้บ้านใกล้เรือนเคียงที่ใกล้ชิดแล้วก็ห่างไกล สาธุขอให้พรสำเร็จแก่โยมทุกคนใครนึกเงินขอให้เงินมากองใครนึกเอาทองก็ไปซื้อเอาที่ร้านก็แล้วกัน
โอ้ทำไมให้ง่ายจังพรเนี่ย
ใครนึกเอาทองก็ขอให้ทองไหลมาเทมาทรัพย์สินเงินตาให้มากมายก่ายกองญาติโยมที่รวยอยู่แล้วก็ขอให้ รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเนอะ
สาธุ